ไปดูปัญหาเรื่องของการนำเงินลงไปให้หมู่บ้านนะครับตำบลละ5 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหนึ่งที่พยายามที่จะให้เงินเนี่ยหมุนเข้าไปสู่ในระบบมากขึ้นเอาไปปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านแต่ว่ามีพื้นที่หนึ่งครับที่จังหวัดตรังเขาบอกว่า
ค่ะ
ใช้เงินไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ชาวบ้านก็เลยไม่พอใจ
ชาวบ้านไม่พอใจอย่างมากทีเดียวนะคะถึงขั้นจะขับไล่ผู้ใหญ่บ้านออกจากพื้นที่ค่ะหลักๆบอกเลยนะคะว่าเตรียมจะลงชื่อถอดถอนและขึ้นป้ายขับไล่ครั้งนี้กันแบบจริงจังด้วยนะคะไปตรวจสอบกันหน่อยคุณผู้ชมคะกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจตำบลละ5ล้านบาทอยู่ที่ตำบลเกาะสุกรนะคะจังหวัดตรังค่ะก็เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเงินนี่ใส่เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะไปกระตุ้นเงินหมุนเวียนในระบบนะคะเงินที่ได้รับมางบประมาณทั้งสิ้นนี่ประมาณ
ครับ
1,250,000 บาทคือหลักๆที่ชาวบ้านบอกไม่พอใจเพราะบอกว่าผู้ใหญ่บ้านนำเงินมาใช้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตกลงเอาไว้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่าเดิมทีต้องการจะใช้เป็นเครื่องมือในการทำประมงแต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านนะคะพอได้เงินมาผู้ใหญ่บ้านกลับไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างแต่ว่านำไปใช้ทาสีอาคารอเนกประสงค์ซึ่งอยู่ติดกันแทนแล้วก็นำเงินเนี่ยไปปรับปรุงซ่อมแซมโรงยิมแทนเพื่อออกกำลังกายชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ตรงตามที่คุยเอาไว้เดือดร้อนสิคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงขั้นมีชาวบ้าน240 ครัวเรือนมาประชุมกันแล้วเห็นตรงกันเลยว่าอยากจะใช้เงินก้อนนี้
ครับ
ทำเครื่องมือประมงมากกว่า
ชาวบ้านก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะตรวจสอบการใช้งบประมาณดังกล่าวเนื่องจากเขามองว่าไม่คุ้มค่าครับและไม่ได้รับความเป็นธรรม พร้อมกับขึ้นป้ายขับไล่และเข้าชื่อถอดถอน320รายชื่อครับเพื่อที่จะถอดผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะฮะออกจากตำแหน่งด้วยด้านเจ้าที่ได้รับข้อมูลบอกว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลตัวนี้ไปรายงานต่อกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับเพื่อให้พิจารณาดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เปรียบเหมือนพ่อบ้านนะคะถ้าสมมติว่าสมาชิกในหมู่บ้านไม่ยอมรับและมีปัญหานี้เกิดขึ้นเดี๋ยวคงต้องเข้าไปตรวจสอบกันละค่ะ